สวัสดีเช้าวันที่สี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ที่นี่จังหวัดบึงกาฬ เช้าวันนี้เราก็จะพาท่านมาชมหลังสวนเล็กๆของเรา อ่าเป็นสภาพหลังจากที่ฝนตกเมื่อคืนครับ ที่จังหวัดบึงกาฬฝนตกนะครับเมื่อคืน อ่ารุ่งเช้านี้ก็พอที่จะมีแสงแดดบ้าง นะครับ ดูลักษณะทั่วๆไปอ่าหลังจากที่มีการที่ได้แดดห้าวันเต็มๆนะครับที่บึงกาฬ ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้ก็ได้ฝนตกลงมาค่อนข้างที่จะแรงนะครับ เนี่ยสภาพบรรยากาศทั่วไปชุ่มชื่นเลยครับ อ่า เป็นช่วงที่ห่วงสุดท้ายของฤดูฝนของบึงกาฬแล้วล่ะครับ พามาชมสภาพสวนหลังบ้าน และที่สำคัญนะครับไฮไลท์ของเช้าวันนี้เราจะพาท่านมาชม ผลการที่เราเคลื่อนย้ายต้นทุเรียนต้นนี้นะครับเคลื่อนย้ายมาจากข้าง หน้าบ้านนะครับ ย้ายมาแล้วเอามาปลูกตรงนี้นะครับเราจะอธิบายให้ท่านฟังว่าการย้ายทุเรียนมาเนี่ยในลักษณะแบบนี้นี่มันมีข้อดียังไงเพราะว่าการที่เราบางคนอาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องย้ายทุเรียนที่เราปลูกไว้แล้วนะครับย้ายไปที่ตรงอื่นเราจะมีเทคนิคการย้ายแบบไหน สำหรับทุเรียนต้นนี้นะครับอายุก็หนึ่งปีกว่าสูงเกือบ เกือบสองเมตรแล้วครับเนี่ยเราย้ายมาเมื่อเมื่อค่ำของเมื่อ ย้ายมาได้สองคืนแล้วพูดง่ายๆเช้าวันนี้เรามาดูสภาพ ก็ยังดูสดใสอยู่นะครับขั้นตอนก็คือว่าครั้งแรกเนี่ยเราจะเอาดินลูกรังมามายกโคกไว้ก่อนนะครับ ตอนแรกเนี่ยยกโคกสูงเกือบเมตรนะครับแล้วมันก็ค่อยทรุดลงไป อ่ามันยกโคกเสร็จแล้วเราไม่ได้แช่ดินหมักดินไว้ก่อนเลยเพราะว่ามันเวลามันเร่งด่วน เรายกโคกไว้อย่างนี้เสร็จแล้วเราก็ทำการย้าย ย้ายทุเรียนต้นนี้มาเราย้ายวิธีการย้ายเรานะครับเราย้ายมาแบบเป็นเป็นเบ้าใหญ่เลยเราขุดเป็นวงกลมรอบของต้นทุเรียนเสร็จแล้วก็เอา สอบปุ๋ยเอาอะไรมัดมัดดีๆแล้วเราก็ทำการเคลื่อนย้ายมา แล้วเราก็เอามานัดนั่งแท่นเลยนะครับ มานั่งแท่นไว้เลย ผ่านไปสองคืนนะครับเราก็มาดูตอนเช้าของวันนี้สภาพ สภาพใบนะครับก็ยังดูสดใสอยู่ สภาพยอดนะครับก็โค้งนิดหน่อยแต่เริ่มชูชันขึ้นแล้วนะครับ หมายความว่ารากที่เรา เคลื่อนย้ายมานั้น รากฝอยเขาไม่ได้แตกนี่เห็นไหมครับ รอยที่เรายกมาทั้ง ทั้งเบ้าทั้งกระบิเนี่ยเวลาถูกฝนเมื่อคืน รู้สึกว่าดินแถวแถวด้านข้างนี่มันก็ค่อยๆที่จะยุบตัวลงแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเราจะใช้วิธีการกลบดินเข้าไปคืนเข้าไปใหม่นะครับเพราะว่ารากฝอย ยังไม่ได้ออกมาไกลยังมีเวลาก็ถือว่าเป็นโอกาสดีเหมือนกันนะครับ <laughs> ทำให้อากาศเข้าด้านข้างโดยรอบเบ้าเนี่ยนะครับ อืม เมื่อวานนี่เราหัวค่ำเราก็ทำการ เอาดินมาใส่โคกเพิ่มเติมนะครับเราใส่เป็นวงแหวนรอบมาอย่างนี้ ทำคนเดียวครับมันเหนื่อยครับเมื่อวานเนี่ย ก็ทำได้ประมาณสามเที่ยวนะครับ เราก็จะทำการ ค่อยๆเอาดินมาใส่เสริมโคกพูดง่ายๆเสริมเข้าไปเรื่อยๆเสริมเสริม จนกระทั่งมันได้โคก ลักษณะสูงพอใจใหญ่พอใจแล้ว เราถึงจะทำการ ปรุงดินต่อไปนะครับช่วงนี้เราสามารถที่จะเสริมโคกได้อยู่ตลอดเพราะว่ารากฝอยยังไม่ออกมารากฝอยยังไม่ออกมาเราก็เสริมได้อยู่ตลอดนะครับ เนี่ยดูลักษณะใกล้ๆนะครับดินที่เอามาใส่เนี่ยถ้าหากว่าเป็นลูกรัง ดินผุยไผ่นี่ก็ถือว่าเป็นเป็นดินที่ดีครับเพราะว่ามันจะทำให้ไม่ ไม่แน่นไม่หนาอะไรนักหนานะครับมันก็เอามาใส่ได้ ดูสภาพรากครับ นี่คือเบ้าที่เราขุดมา ใช้คนสามคนนะครับในการยกย้าย ย้ายมาเนี่ย ดูความสูงของต้นนะครับพันธุ์นี้เป็นพันธุ์หมอนทองนะครับ เป็นพันธุ์หมอนทองที่เราทำการเสียบนี่ครับ ด้านล่างเนี่ยมันจะด้านล่างตรงนี้มันจะเป็นพันธุ์พื้นบ้านนะครับ ทุเรียนพื้นบ้านกิ่งนี้ก็เป็นของพื้นบ้านพื้นบ้านพื้นบ้าน นี่คือรอยต่อหมอนทอง นะครับเอาหมอนทองเสียบติดแล้วก็ขึ้นเป็นกระโดงสวยงามครับ อ่าเราก็จะ พยายามที่จะอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับว่า ผลการที่เราทำแบบนี้นี่เป็นยังไงบ้าง นะครับ ก็เข้าใจว่าถ้าปลูกติดเริ่มจากนี้เราก็จะเริ่มบำรุงด้วยปุ๋ย ปุ๋ยหมักน้ำจุลินทรีย์น้ำหมักอะไรต่างๆเราก็จะเริ่มบำรุงได้แล้ว นะครับก็จะอัปเดตท่านเรื่อยๆครับ ส่วนต้นพี่ก็โอเคแล้ว แต่งแต่งกิ่งได้นิดๆหน่อยๆนะครับช่วงนี้ นะครับก็พบกันเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ